เราไม่ได้มองแต่ตัวเม็ดเงิน เราทำธุรกิจแล้วเราหวังแต่กำไรมันก็จะไม่ work เพราะตอนนี้เนี่ยธุรกิจแบมได้ทำเหมือนงบปิดบัญชีของรายปี ซึ่งเจ้าของธุรกิจ SME เราจะวัดได้ยังไงว่าเราประสบความสำเร็จในธุรกิจหรือเปล่า หรือว่าเรา successful หรือเปล่า เราจะวัดความประสบความสำเร็จไม่ใช่จากยอดผลิต หรือจริง ๆ แล้วไม่ใช่จากยอดขายทุกเดือน แต่ว่าประสบความสำเร็จในที่นี้คือเป็นการปิดงบบัญชีรายปี ทีนี้สำหรับ SME บางคนก็จะแบบก็ต้องรอถึง 1 ปีเลยเหรอถึงค่อยรู้ความสำเร็จตัวเอง แต่ว่ามันก็คือเป็นตัวชี้วัดเพราะมันคือตัวเลขแบมเนี่ยได้ทำ Steelekk มาสักพักใหญ่ๆแล้วทุกครั้งที่เราปิดงบบัญชีเนี่ยจริงๆ เราทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแหละแต่เราไม่อยากเล่าใช่ป่ะเพราะเราคิดว่ามันส่วนตัวมา personal แต่ว่าเราก็อยากจะมาแชร์กับลูกค้า อันนี้กลุ่มเป้าหมายอาจจะไม่ใช่ผู้รับเหมา แต่กลุ่มเป้าหมายนี้อาจจะเป็นสำหรับ business owner ที่เป็น SME หรือว่า normal business owner มัน common มากๆว่าเราจะรู้ว่า success เราอยู่ตรงไหนจากกำไรที่เราได้ในทุกสิ้นปี ถ้ากำไรเราได้เยอะได้หลาย ๆ แสน หลาย ๆ ล้าน หรือหลาย ๆ สิบล้าน แล้วแต่ขนาดธุรกิจ ถ้าตราบใดที่เราได้กำไร นั่นแหละถือว่า successful เหมือนแบมเนี่ยมีคนทัก inbox มาหลายคนแบบส่วนตัว Steelekk อยากรู้จังเลยว่า you ทำให้ธุรกิจมันมีกำไรยังไง เพราะว่า you ขายราคาถูก you เป็นโรงงานผลิต you ไม่เคยเอาเปรียบผู้รับเหมาเลย เพราะว่า you ทำทุกอย่างถูกสเปคเหล็กมีมอกและราคาเราลดให้ตลอด ขนส่งเราก็ช่วยตลอดทำไมเราได้กำไรจากไหน เราได้กำไรจากตัวยอดที่เข้ามาเรื่อยๆ แล้วที่สำคัญบริษัทเราเป็นโรงงานผลิตเอง เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไปซื้อเหล็กจากใคร เราเป็นคนผลิตเหล็กเอง เราเป็นคนผูกเอง แล้วก็ส่งให้ลูกค้าเอง มันเลยตรงสเปคไม่ได้ลดมาตรฐาน เพราะว่าเราไม่รู้จะโกงไปทำไมกำไรเราได้จากไหน คนชอบคิดว่าอุ๊ยธุรกิจต้องทำเพื่ออยากได้กำไรอย่างเดียว ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ ถ้า you ไปดูธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจยกตัวอย่างอาหารเสริม ธุรกิจอาหารเสริมเจ้าของชอบพูดตลอดเลยว่า เราทำคุณภาพไม่เน้นกำไร แต่สุดท้ายแล้วทุกธุรกิจก็ต้องมีกำไร ไม่งั้นธุรกิจก็จะเดินต่อไม่ได้กำไรมากน้อยไม่สำคัญ อยู่ที่ว่ามันจะมาเยอะหรือน้อย มันอยู่ที่ mindset ของเราอย่างเช่น ถ้าเรามัวแต่มองตัวเลข อยากได้ยอดเยอะๆ อยากได้กำไรเยอะๆ มองแต่ตัวเลขเยอะๆ อย่างเดียว มันก็จะไม่ได้ผลเสมอไป แบมลองมากับตัวแล้วสำหรับแบมไม่ได้มองแค่ตัวเลข แบมมองว่าเรา offer อะไรให้ลูกค้าได้ อย่างเช่น ถ้าลูกค้าต้องการ footing 1,000 ตัวเพื่อสร้างทั้งหมู่บ้าน footing สำเร็จรูปที่เรามี หรือว่ากำแพงกันดิน หรือว่าเสาสำเร็จรูปคานสำเร็จรูปเป็นพันกว่าอันหรือเป็นร้อยกว่าอัน ซึ่งเรามีออเดอร์แบบนั้นเยอะมากๆ เราก็จะมองว่าพิเศษให้ลูกค้ากลุ่มนี้ได้บ้าง อย่างเช่น เราอาจจะแถมลูกปูนให้เขา 3 กระสอบ 3 ถุง เพราะว่าเราเข้าใจว่าการที่เขาต้องเสียเงินเยอะขนาดนี้footing 1,000 อันเสา 1,000 อัน มันเป็น massive money มากๆสำหรับเขาหรือเป็น massive expense มาก แต่เขาก็มีเงินพอที่จะทำเราก็เอาใจแลกใจ เราก็คิดว่าเราทำอะไรที่จะ offer ให้เขาได้บ้าง เช่นเราแถมลูกปูน ลูกปูนไว้ทำอะไร ไว้ support แรงหรือไว้กันเป็น spacing ตรงกลาง เราก็ช่วยเขาได้โดยการแถมให้เขา การที่เราทำธุรกิจแล้วเราหวังแต่กำไรมันก็จะไม่ work เพราะฉะนั้น mindset ของเจ้าของที่เป็น SME หรือใครที่ struggling ในการได้กำไรได้กำไรในที่นี้คือต้องเป็นหลักหลายแสนขึ้นนะ ไม่ใช่แค่หลักพันนะกำไรในที่นี้คือกำไรงบรายปี เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นหลักล้านนะ ไม่ใช่หลักแสนในเราพูดถึงหลักล้านนะ ถ้าหลักแสนก็ต้องเป็นแบบ9 แสนเกือบล้านนะแต่ว่าเราพูดถึงแต่หลักล้านขึ้นหมดเลยกำไรงบรายปี บางคนอยากได้แต่ยังไม่ได้ แบมก็เลยจะมาแชร์ว่าจากประสบการณ์ SME CEO ที่ยังอายุน้อยอยู่แบบยังไม่ได้มีอายุมากมายเนี่ยเราทำกำไรหลักล้านได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มองแต่ตัวเม็ดเงิน เรามองว่าเราสามารถ offer อะไรให้ลูกค้าได้ อันนี้จะเป็นลูกค้าผู้รับเหมารายเล็กช่างธรรมดาเลย หรือว่าผู้รับเหมารายใหญ่ หรือเจ้าของอสังหา หรือเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว หรือใครก็ตามที่อยากซื้อ metal sheet อยากซื้ออะไรก็ตามเหล็กปลอกลูกปูน เรามองว่าเราสามารถช่วยอะไรเขาได้ เพราะว่าเขาอะไว้ใจที่จะซื้อสินค้าเราในเมื่อพอเราเปลี่ยน mindset แบบนั้น ไม่ได้มองแต่ยอดยอดยอดตลอดเวลา เราก็จะคิดว่ามีอะไรที่เราสามารถเข้าใจลูกค้าได้มากกว่านี้ไหมหลังจากนั้นอะทุกสินค้าที่เราผลิตอะเราผลิตด้วยการเข้าใจเราดู BOQ เราถอดแบบตามที่วิศวกรถอดออกมาให้ เราก็จะรู้ว่าจริง ๆ แล้วกำไรที่เราได้ใช่มันมาจากยอดขายที่เราขายได้มากมาย เราขายดิบขายดีแล้วเราก็ขายถูก แต่ว่ากำไรที่มันสั่งสมมาในรายปี ที่มันเป็นยอดใหญ่ ๆ ได้ก็เป็นเพราะว่าเราใส่ใจเราคิดว่าลูกค้ามีdemand อะไรหรือมีความต้องการอะไร แล้วเราก็ produce ออกมาให้เขา โดยที่เราไม่ได้โชว์ความเห็นแก่ตัวหรือความอะไรเลย เพราะว่าทุก order นะ ถ้าเขาสั่งแบบ footing 1,000 ตัวเสา 1,000 ตัวคาน 1,000 ตัวตอม่อ 1,000 ตัว เราแถมตลอด แล้วเราก็มี discount ให้ 30 หรือ 50%ลองดูเลยนะ ถ้าคุณซื้อเยอะขนาดนั้นน่ะฝ่ายขายจะพูดเลย อันนี้นะคะใบเสนอราคาหักแล้ว 30%หรืออันนี้ราคาใบเสนอราคาหักแล้ว 50%เพราะฉะนั้น you ได้ลดตลอด you ไม่เคยต้องเสียอะไร 100%ตลอดถ้า you ซื้อของ Steelekk อะเพราะว่า I สั่งให้ทุกคนอะลดให้ตลอดถ้า you สั่งเป็น mass volume แบบนั้นอะถึง you จะสั่งแค่ครั้งเดียวกับ Steelekk ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ถือว่าลดให้ถือว่าอันนี้เป็น mass volume เพราะฉะนั้นเนี่ยใช่การทำกำไรเป็นสิ่งที่สำคัญการทำยอดเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเจ้าของ SME แต่ว่าการเข้าใจ customer หรือผู้บริโภคใช่อะไรที่จับต้องได้แต่มันเป็นอันนี้มันก็จะเป็นอีก product หนึ่งที่เราก็ต้องใช้ way เดียวกัน อยากให้คนที่ struggling อยู่เข้าใจแล้วเขาก็ทำได้ส่วนคนที่เป็นแบบอสังหาใหญ่ๆโตก็ไม่ต้องดูคลิปนี้นะคะ ก็เลื่อนผ่านเพราะว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ต้องดูอันนี้สำหรับ SME คนเล็กๆ ที่กำลังพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ เราก็มาช่วยเพราะว่าเราถึง point goal ที่เราต้องการและเราก็มี goal ต่อไปของเรานะคะ ก็เป็นคลิปเล็กๆ น้อยๆให้ความรู้ก็ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้